คุณนะคะ พิธีกรในวันนี้นะคะผู้นำทุกๆท่านนะคะที่ วันนี้มิลินได้รับ ให้ได้รับเกียรติให้มาได้แบ่งปันนะคะในสิ่งที่ อะไรอ่ะทำให้มิลินน่ะได้เห็นช่องทางความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจ Top Up Tourist เนี่ยนะคะค่ะก็ขอแนะนำตัวเลยนะคะ เสียงมันก้องๆ <laughs> ค่ะก็มิลินค่ะมิลินจิวเวลรี่ค่ะก็ ปัจจุบันนี้มิลินก็ยังทำอาชีพเป็นผู้ผลิตงานจิวเวลรี่อยู่นะคะค่ะแล้วก็มีสถาบันเพจฟอริกค่ะ ค่ะแล้วก็กำลังเข้าอยู่ในการเมืองกับลุงชัชวาลคงอุดมค่ะ ค่ะเพื่อจะสมัยหน้านี้เราก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในรัฐสภาที่จะสร้างความแตกต่างอะไรก็ตามที่ให้กับผู้คนโดยเป็นเนื้อแท้ค่ะและก็ก็ได้เลือกค่ะเลือก Top Up Tourist เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนด้วยค่ะอดีตของมิลินนะคะไม่ใช่สวยงามมากเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นเจ้าของโรงงานผลิตจิวเวลรี่มาสิบห้าปีแล้วนะคะแต่อดีตที่เกิดมามิลินก็เกิดมาในบ่อน สลัมบางซื่อนะคะค่ะก็ เป็นเด็กที่แบบ
ขอโทษค่ะ เสียงสะท้อนค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ คุณธนันพรครับ
ได้
ขออนุญาตพี่มิลินแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ พี่ธนันพรได้ยินโค้ชจีไหมครับ พี่ธนันพรยังยังไม่ได้ปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์ให้เราหน่อยนิดนึงนะครับ ถ้าท่านได้ยินนะ โอเค พี่ยิ้มย่าด้วยนะครับ ลองเช็คไมค์ตัวเองนะ ทุกท่านทุกคนเลยนะ โอเค ขอบคุณมากครับ เชิญพี่มิลินต่อได้เลยครับ
ค่ะก็ อดีตไม่ได้สวยสวยงามที่ว่าโอ้มามีทำจิวเวลรี่ได้นะคะอดีตก็เกิดมาเป็นเด็กสลัมบางซื่อเกิดในบ่อนเลยค่ะค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่แบบเห็นแต่เหล้ายาปลาปิ้งการพนันตีลังฟันแทงมาตลอดค่ะ ตอนเด็กนี่เห็นความสบายของตัวเองก็ได้แค่ ประมาณถึงอายุหนึ่งขวบถึงหกขวบมั้งคะอ่าแต่พอเจ็ดขวบขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สบายแล้วค่ะค่ะเราเป็นพี่คนโตมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนค่ะเราไม่ได้เห็นความสบายแล้วเราเริ่มเห็นการตีกันในบ้าน นะเราเริ่มเห็นความทะเลาะเบาะแว้งค่ะน่าเริ่มตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบเนี่ยนะจะต้องรับออกมารับผิดชอบอะไรบางอย่างให้กับครอบครัวค่ะมิลินเลยเลือกที่จะหาเงินในช่องทางการที่เข้าไปในบ่อนค่ะมันง่ายไงคะมันง่ายวิ่งซื้อของให้กับผู้ที่เข้ามาเล่นการพนันค่ะโอ้วันแรกแบบทำให้มิลินได้แบบว่า แบบเห็นเงินน่ะ เออครั้งแรกในชีวิตอะ อายุเจ็ดขวบเห็นเงินห้าร้อยบาทอะก็วิ่งกลับเข้ามาในบ้านแล้วก็ให้กับแม่ได้ว่าฉันหาเงินช่วยแม่ได้แล้วแม่ไม่ต้องร้องไห้ ค่ะและทันใดนั้นตอนนั้นก็กล่าวโทษอะค่ะกล่าวโทษพ่อตัวเองเหมือนกันค่ะก็เราก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เลยอะค่ะเราก็เป็นเด็กผู้หญิงก็เห็นความที่แม่เป็นผู้หญิงร้องห่มร้องไห้โดนพ่อตีเราก็ไม่ได้รู้สาเหตุว่าอะไรมันเป็นต้นเหตุแต่เราก็ตัดสินและตีความว่า พ่อไม่รับผิดชอบ ค่ะพ่อก็ทำงานอยู่ เป็นมือขวาของลุงชัดค่ะฉายาก็เป็นหมูหนวดเหล็กค่ะแต่ตรงนั้นตอนนั้นไม่ลินปลื้มพ่อมากเลยนะเออแต่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เราทำให้เราเห็นว่าพ่อมาตีแม่เราเนี่ยเราก็เลยบอกว่าคิดลบกับพ่อมาตลอด และเราก็ต้องมารับผิดชอบอ่าทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบค่าเช่าบ้านอ่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่แบบว่าเงินผ่อนนะนะคะค่ะนะทันใดนั้นมิลินก็แบบว่าเอาละจะต้องลุกมารับผิดชอบอะไรบางอย่างก็เลยเริ่มเข้าไปอยู่แต่ในบ่อน ค่ะแล้วก็ พออายุเก้าขวบมิลินก็เริ่มที่มี ชาวต่างชาติมาสอนการแจกไพ่การทำไพ่ การเล่นบาคาร่ายังไงให้มันได้อย่างเดียวค่ะมิลินก็ เด็กกันนะความจำก็ดีนะตอนเด็กๆก็แบบเก่งในด้านนั้นมาตลอดเลยพอโตขึ้นอายุสิบสองก็เริ่มได้แจกไพ่ให้กับเจ้ามือ โดยเป็นการแจกไพ่โกงเขาตลอดทำไพ่เก่งมาก เจ้ามือได้เป็นล้านเจ้ามือก็แบ่งให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั่งอย่างเงี้ยค่ะอืมเราก็แบบโอ้ยเราก็ใช้เงินเปย์มาตลอดแล้วการที่เปย์มาตลอดนี่มิลินใช้เงินซื้อความรัก ไม่ว่าญาติพี่น้องหรือคนที่แบบ ยากจนอะไรอย่างเงี้ยเออเราเห็นแล้วเราเราสงสารแต่เราเราไม่รู้เลยว่าเรากำลัง ดูถูกการเป็นมนุษย์ของเขาโดยการที่เราใช้เงินซื้อ พวกเขา โดยที่แบบใครเดือดร้อนอะไรมามิลินแบบให้เงินให้เงินให้เงินแล้วทุกคนก็สรรเสริญเยินยอโอ้โหได้หน้าได้ตา ตอนนั้นไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เลยตอนนั้นค่ะ แต่พออายุเติบโตขึ้นมา เริ่มมีทุนเองเยอะค่ะ แต่เมื่อตอนอายุสิบหกเนี่ยก็มีแก๊งนะคะมิลินก็เคยเป็นเด็กแว้นนะคะเป็นเด็กแว้นแข่งมอเตอร์ไซค์สนามหลวงฝั่งธนวิภาวดีเห็นแบบนี้แบบว่าโอ้ยตอนนี้สมัยนี้พอมาเห็นเด็กเด็กที่แว้นมอเตอร์ไซค์มิลินยังนึกถึงว่าลูกเอ้ยเอาชีวิตให้รอดนะมิลินจะต้องเข้าไปแบ่งปันในกลุ่มนั้นเลยอ่ะกล้าหาญมากมิลินเนี่ยแล้วแล้วเรามีจุดยืนเรามีความต้องการให้ เขาได้พลิกชีวิตเขาใหม่อ่ะเออค่ะแล้วพออายุสิบแปดก็เลยเริ่มได้ซื้อรถ บี เอ็ม สามหนึ่งแปดคันแรกก็เป็นนักแข่งวิภาวดีเลยค่ะเส้นนั้น เริ่มแบบแข่งรถแบบเราไม่เคยกลัวตายเลยแล้วเราก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ทำไมเราไม่เคยกลัวตายเราใช้ชีวิตแบบเสเพเราใช้ชีวิตแบบเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วพอพอเราได้มาสืบค้นตัวเราเองว่าอะไรล่ะที่เราทำให้เราไม่เคยเรากล้าซะมากขนาดนั้นน่ะอ่า เพราะเราอ่ะไม่ต้องเราอยากตายจริงๆแล้วเราอยากตายเพราะเราไม่ต้องการที่จะมานั่งแบกรับภาระหรือรับผิดชอบอะไรแล้วอ่ะ พูดแล้วแบบยังสะเทือนเลยตอนนี้ค่ะ แล้วทันทันแต่ไม่ก็ไม่ตายไม่ว่าจะไปตีลังฟันแทงยิงผับในผับในบาร์กับกับแบบพี่แมนเราอยู่ในกลุ่มแบบนักเลงทั้งนั้นเลยอ่ะเขายิงกันแบบว่าเฉียดเราแบบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็รอดตายมาได้ทุกครั้งรถคว่ำเราก็รอดตายอะไรทุกๆอย่างเราก็ เราก็ยังแบบว่ายังประมาทในการใช้ชีวิตอยู่นะคะอ่าพอเติบโตขึ้นมาอ่าเริ่มแบบไปนี่แล้วอายุยี่สิบเนี้ยอ่าเริ่มแบบมีเงินแบบเยอะแล้วเริ่มเปิดผับเปิดบาร์เพราะมิลินเป็นคนชอบเสียงเพลงในผับในบาร์มากมันมันเราเพิ่งมาสืบค้นว่าเราได้ relax ค่ะ แล้วมันเป็นที่ระบายให้เราได้ relax แล้วก็ชอบความรุนแรงเป็นนักมวย ค่ะ อยู่ในค่ายคงอุดมด้วยชอบความรุนแรงเพราะอะไรเราได้ระบายค่ะเราได้ระบายความที่เราเก็บกดและแบกออกมาจากครอบครัวเรา ตรงนั้น แล้ว วินาทีที่แบบมิลินแบบก็ยังหาความสุขไม่เจอในชีวิต มิลินแบบ มีเงิน เยอะมาก มีมีมีผับมีบาร์มีคาราโอเกะ แถวสีลมแถวรัชดาแถวสุขุมวิทเปิดบาร์โฮสเปิดบาร์เกย์ เป็นเจ้าแม่โต๊ะบอลเป็นเจ้าแม่หวยแถวเยาวราชแถวแบบอะไร เงินเยอะมากเด็กวิ่งโพยบอลของเราเราก็เอาเด็กที่ออกมาจาก คุก บางเขน เราก็แบบ เอ๊ะแล้วเราจะทำ อะไรล่ะให้ชีวิตเราได้มีความสุข อ่าเดินสายเล่นเองอีกแล้วอืมค่ะเดินสายเล่นเกาะกงมาเก๊าอารันปอยเปต อ่า ตรงนี้เราก็ได้เป็นผู้ชนะอยู่ดีค่ะ แล้วเอ๊ะก็ยังอะไรอีกล่ะนั่นล่ะค่ะตอนนี้ล่ะค่ะไปสิ้นสุดชีวิตค่ะที่ลาสเวกัส อันนี้แหละค่ะความประมาทของมิลินความที่ไม่มีสติความรู้เท่าทันไม่ถึงการไม่มีสติรู้ทัน ทั่วพ้อง ของชีวิตตัวเราเองเราเราค้นหาแต่ความสุขความสุขความสุขให้แต่ตัวเราเองมันก็ยังไม่ได้เติมเต็มให้กับ ชีวิตของมิลินได้เลยค่ะมิลินได้ไปหมดตัวที่นั่นนั่นแหละค่ะกลับมาเนี่ยมิลิน จะฆ่าตัวตาย จะกระโดดตึก ที่คอนโดเพชรเก้าทาวเวอร์เพชรบุรีซอยเก้า ชั้นสิบห้าวินาทีนั้นน่ะอ๋อลูกมิลินเป็นแม่เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ลูกคนแรกเพราะว่าความยะโส ทางทางพ่อเขา รวยแต่มิอย่ามาดูถูกเรื่องเงินกับมิลินได้มิลินสามารถที่จะหาเงินได้มากแบบ กว่า ค่ะมิลินก็แบบได้ลูกอะค่ะคนโตค่ะได้มาแบบเรียกชื่อมิลินเท่านั้นอะขาอีกข้างหนึ่งได้กลับเข้ามา จากดาดฟ้าที่ว่ากำลังจะโดด เริ่มต้นใหม่เลยค่ะในชีวิตตอนนั้นเริ่มต้นใหม่ที่มีผู้ที่มาแนะนำแต่ก่อนที่จะได้เข้าสิ่งที่จะได้ไปฝึกสตินะคะได้ไปหมด อีกกับเข้าองค์ทรงเจ้าที่ไม่ได้เป็นของแท้ เป็นร้อยร้อยที่ มิลินเลกาบอกว่าไม่ว่าใครจะเล่นของดำ ของยังไงมิลินสุดโต่งเรียนรู้มา แล้วก็รู้ว่าอันไหนของจริงหรือของปลอม แต่ทันใดนั้นมิลินได้เข้าไป
เสียงหาย
จึงเสียงหายเหรอคะได้ยินไหมคะ
อ่า กลับมาแล้ว อ่า อ่าเหลือสองสองนาทีนะจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะก็มิลินได้เข้าปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีโดยที่ไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยอะไรธรรมะมาก่อนทางอยู่ที่ปากมิลินเสาะหาแล้วเข้าไปอยากเจอของจริงอะค่ะก็ได้ฝึกปฏิบัติธรรมที่นั่นมาตั้งแต่ปีสี่ห้าแล้วก็ฝึกมาตลอดค่ะถึงสิบเก้าปีได้จนหลวงพ่อละสังขารค่ะแล้วมิลินได้กรรมฐานติดตัวมาเราใช้ตรงนี้แหละค่ะในการฝึกฝนตัวเราเองให้ได้สติและปัญญาและมิลินได้รับการศึกษาของ Landmark Forum Landmark Education ค่ะที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยมิลินได้ศึกษาทั้งทางธรรมและทางโลกค่ะแล้วได้ สร้างตัวเราเองใหม่ค่ะโดยการสร้างทำธุรกิจจิวเวลรี่และก็เลยสาบานเลยค่ะเลิกทางสายดำตรงนั้นเลยได้ได้เริ่มต้นทำธุรกิจจิวเวลรี่ทางสายขาวแล้วก็ได้ไปต่อกับสถาบันเทรดฟอเรสเมื่อเดือนมกรานี้จนปัจจุบันนะคะแล้วก็ได้รับปากกับลุงชัชวาลคงอุดมว่าจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในรัฐสภา เป็นสสสมัยหน้าด้วยค่ะแล้วตอนนี้เลือกทำ Top Up ธุรกิจเพราะคนที่มาแบ่งปันในวันแรกที่มิไปไปเที่ยวพัทยาและไปเจอ พี่นุจรีค่ะศรีเครือแก้วนะคะท่านเข้ามาแบ่งปันนะคะ Top Up ธุรกิจด้วยความตั้งใจมิลินเห็นวันนั้นเลยเขา ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันมากๆเลยมิลินก็ตั้งใจฟังท่านกับธุรกิจ Top Up ธุรกิจทันใดนั้นมิลินเห็นโอกาสว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่มิลินน่ะจะ ได้ ให้กับตัวเองได้เป็นอิสระทางด้านการเงินแล้วก็ให้กับครอบครัวได้ด้วยเพราะตอนอายุหกสิบมิลินมีเป้าหมายชัดเจนว่ามิลินจะไปบวชเป็นภิกษุณีค่ะตรงนี้ยังเหลือเวลาอีกแค่แปดปีอ่ามิลินจะสร้าง Top Up ธุรกิจเนี่ยและมอบให้กับผู้คนด้วยค่ะเป้าหมายของมิลินนะคะภายในสิ้นปีนี้นะคะมิลินต้องมีร้อยคนค่ะทำให้เต็มที่มีร้อยคนที่ เปิดโอกาสให้กับผู้คนที่ได้เห็นธุรกิจอันนี้ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ง่ายมากมิลินเห็นช่องทางแล้วว่าว่าเป็นธุรกิจที่มันง่ายง่ายดายมากๆค่ะ ในการที่จะทำสร้างให้ผู้คนน่ะได้มีรายได้ และมิลินก็ get เข้าใจเลยค่ะว่าอันนี้ล่ะเป็นการสอนคนให้ตกปลากินเองได้ ค่ะ ก็เลยได้แบบทุ่มเทค่ะ เข้าเรียนรู้โดยที่โค้ชรักเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้นำสูงสุดนะคะ ของของมิลินเนี่ยค่ะ แนะนำให้มิลินได้เข้ามาฟังในห้อง ซี อี โอ เนี่ยค่ะ มิลินได้แบบติดตามแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฟังในห้องนี้มาตลอด แล้วก็ได้โค้ชวิเชียรค่ะ ที่ได้แบบว่าพามิลินไปอีกหลายๆห้องเลย จนแบบว่าตอนนี้มิลินแบบว่าเป็นอินทรีที่แบบว่าบินได้แข็งแรง กล้าที่จะแบ่งปันกับกับผู้คนได้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้มิลินเนี่ยได้วางฐานของมิลินไว้ได้แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว มิลินก็พร้อมที่จะแบ่งปัน ฐานต่อต่อไปของมิลิน แล้วก็สร้างผู้นำค่ะ ให้เกิดขึ้นในบริษัท Top Up Tourist นี้อย่างสง่างามและง่ายดายค่ะเรื่องราวของมิลินนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ฟังในแบบที่มิลิน เป็นในปัจจุบันว่ามิลินเป็นใคร มิลินเป็นความรักและการให้กับผู้คน บนโลกใบนี้อย่างเป็นเนื้อแท้ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะกับ พื้นที่ สิบ นาที ซึ่งมีคุณค่ามากให้กับมิลินได้มาแบ่งปัน อะไรก็ตามที่มิลินเป็นในสิ่งที่ work และก็ไม่ work ก็ขอให้นำสิ่งที่ work ของมิลินว่ามิลินเป็นใครนำไปเกิดแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะว่า ชีวิตของเรา เราเลือกที่จะสร้างชีวิตของเราเองได้ว่าเราเป็นใครบนโลกใบนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะกับท่านผู้นำทุกท่านที่มีการฟังให้กับมิลินในวันนี้นะคะ ขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี เลยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ